แตกเลยเนาะบอลแตกแท้ๆวะ มีเสียงมีเสียง สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกับผม ช่องพี่ปื้มมังกร Channel นะครับวันนี้ก็ให้น้องจันทร์เจ้าออกกำลังกายนะครับหลังจากไปเดินเสร็จเมื่อกี้นะ ดูครับดูครับโอ้โหเด้งบอลเด้งบอลเด้งบอล อยากเล่นไหมจ้าอยากเล่นไหม อยากเล่นไหมเอ้า อยากเล่นไหมครับอยากเล่นไหมครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย พอจะไม่ให้เล่นโอ้โหแย่งไปอย่างเร็วเลย มาแล้วครับมาแล้วครับวันนี้มาอยู่กับบอลเบานะแม่แม่ตีหูย อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ยไม่ได้เล่นสองสามวันแล้วครับตั้งแต่แม่แป้งป่วยกำลังได้เอาเข้ามาเล่นนะครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้ โหบอลเบานี่เล่นเก่งมากเลยสบายมากนะครับ บอลลูกนั้นขาวดำหนักสามโลนะครับแต่ลูกนี้จะเบานะแม่แม่สิ ไปใส่แล้วไปใส่แล้ว แตกเลยเนาะบอลแตกแท้ๆวะ มีเสียงมีเสียง เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วครับทำไรคะทำไรคะ เฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรเนี่ยทำไร เอ้ยเลยสิลมโอ้ ลงแห้งเลยเจ้า เฮ้ย เสียงหน่อยๆเพื่อนไหม เออน่ารักมากเลยนะเสียงหน่อยๆเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสบายมากบอลลูกเล็กนะมันเจ้าบอกเล่นสบายมากค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบอลออกมาแล้ว บอลออกมาข้างนอกแล้ว เฮ้ยเล่นไหมเฮ้ยเล่นไหมเล่นไหม จ้าก่อนเร็วอยากเล่นจ้าก่อนเลยอยากได้อะไรต้องจ้าก่อนหนังจ้าเร็ว จ้าก่อนเร็วไม่เอาไม่เอางอแงแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเนาะ มานี่มานี่มานี่เร็วเร็วเร็ว มาเอาดิมาเอาดิกับพี่ปื้มเนี่ยเนี่ยเนี่ย มาเร็ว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 มาเร็ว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  เจ๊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  โกรธโกรธแล้วโกรธแล้วเอามือตีหัวพี่ปื้มอีก เอ้ยเอ้ย ปุ๊บปุ๊บเอ้ย เฮ้ยไปแล้วโอ้ย เฮ้ย ของแท้จอมซนของแท้ค่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วเออเบรกเบรกเบรกเตาหูหูดูเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเอาเอาเอาเอ้ย มันจะออกทางนู้นพี่ปื้มขี้เกียจข้ามไปเอานะเจ้าเออมาทางนี้เออเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ้าเบรกนะสระน้ำเจ้าสระน้ำเออ โอ้โห ดูครับดูครับไปแล้วครับไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเออลมลม เออ มาทางนี้เร็ว เฮ้ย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 ท่าอะไรเนี่ยดูดูครับ มีเสียงมีเสียงครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ โอ้โหเออ เออ จับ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  เฮ้ย โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 โอ้ยมาแล้วมาแล้วไปแล้ว โอ้โหเร็วมากบอลลูกเล็กแบบ ทั้งเตะเร็วทั้งวิ่งเร็วนะจันเจ้านะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเตะไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เจ้าเอาใหม่เร็ว เฮ้ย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  ดูนะครับดูนะครับ เราไม่ได้เล่นบอลหลายวันก็ต้องเล่นแล้วก็จะดีใจแบบนี้ล่าเริงแบบนี้นะแม่แม่ แม่แป้งกำลังโอเคขึ้นนะพักฟื้นได้แล้วนะครับ ไม่รู้ทำอะไรเฮ้ยเตะมาโชว์พี่ปื้มมาเร็วเออโอ้โห โอ้โหเอา ดูครับดูครับโอ้โหโอ้โหเอ้ย ทำลายทำลาย ชุบชุบชุบไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห วิ่งเร็วมากนะครับแม่แม่วิ่งเร็วมากนะครับ เฮ้ยลมลมลม เฮ้ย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 วิ่งเร็วมากค่ะวิ่งเร็วมากค่ะ น้องใครเนี่ยวิ่งเร็วมากเลย ตามมานี่แล้วเตะให้พี่ปื้มเล่นด้วยหน่อยเร็ว เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วเอาหายโอ้ยบอลหายบอลหาย มาแล้วมาแล้ว มาหรือยังมาหรือยัง มาแล้วครับมาแล้ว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 โอ้ ฮึบเออเออเฮ้ยใช้มือปัดบอลเออเฮ้ยมืออ้อมบอลเออเฮ้ยเนาะ ฉลาดจริงๆนะ เออ เออ หยิกตูดมันหยิกตูดมัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลมลมลมซะนอลมซะนอโอ้ ลมซะนอเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะขี้ดื้ออีหลีขี้ดื้ออีหลีค่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย บีดเบียดเทียนี่บีเบียดที่นี่ รั้วจะพังแล้วน้องเจ้าตอนนี้นะครับอายุเริ่มเยอะแล้ว เริ่มโตแล้วนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่วอน วันนี้พี่อะไร สี่นะครับวันนี้ก็ครบหกเดือนแล้วนะครับน้องจันเจ้านะครับ ครบหกเดือนแล้วค่ะ เออดูหกเดือน ปานสร้างขวบหนึ่งครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วแป๊วผ่านไปเร็วมากโอ้เบรกเบรกเบรกโอ้ย เฮ้ยนะครับครบรอบหกเดือนของน้องจันเจ้าแล้วครับช้างหกเดือนนะครับผมเฮ้ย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  ดึงเริ่มไม่อยู่แล้วจับไม่อยู่แล้วนะจันเจ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออเออ เออไปไหนแล้วไปไหนแล้ว จ้าวันนี้แล้ว เรียบร้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับโอ้ดูเกาเหลาดูเกาเหลากวนพี่เกาเหลาก่อน สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับแม่ๆ